สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับ ผมอยากจะถามอาจารย์เรื่องเครือข่ายสอกครับ ครับ ว่าเป็นยังไงมายังไงบ้างแล้วก็ วิธีสมัครหรือว่า ความคืบหน้าอะไรยังไงขออาจารย์แนะนำเลยครับ
ครับผม กับผม นายถวิลสุทธิวรรณจำปาซึ่งเป็นคณะกรรมการของสอก อยู่คนหนึ่งนะครับได้รับผิดชอบในการทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศ ของสอกมาโดยตลอด ซึ่งก็ได้รวบรวม ข้อมูลต่างๆของสอก ในภาคเหนือของเรานะครับซึ่งปัจจุบันนี้นั้นนะครับสอกของเรา ดำเนินการมาอยู่ช่วง2 ปีกว่า ขณะนี้นั้นมีเครือข่ายที่เป็นสอกของเรานี้115สอกนะ ใน115สอกนี้นั้น มีอยู่ส่วนหนึ่ง ที่เรายังต้องรอการอนุมัติจากทางประธานสอกอีกประมาณ13สอกด้วยกันนะครับกระจายอยู่ ทั่วภาคเหนือของเรานี่นะครับส่วนใหญ่ก็8จังหวัดภาคเหนือ
ครับ ครับ
นะครับ8จังหวัดภาคเหนือ ซึ่งที่มาที่ไปนั้น ก็เกิดจากการที่เรา ในส่วนของคณะกรรมการ ได้ไป ลงพื้นที่ ในทุกจังหวัดในภาคเหนือของเรา แล้วก็ไปเชิญชวน เราสมาชิก ที่เป็นพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไย
ครับ
นะฮะพอเราไปเชิญชวนเราไปพูดคุยในลักษณะของการเป็นทางการบ้างไม่เป็นทางการบ้าง สรุปแล้วหลังจากนั้นมาเราก็รวบรวมดูว่า สมาชิกตรงไหน หรือ จังหวัดไหนอำเภอไหนหน่วยไหนที่สนใจ เขาก็จะเชิญคณะกรรมการของเรานี้นะครับเพื่อที่จะไปชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติม
ครับ
หลังจากนั้นปั๊บทุกสกที่เรา ได้ดำเนินการไปนี้นั้น ก็เห็นชอบเห็นพ้องต้องกันว่าเรามีอุดมการณ์เดียวกัน
ครับ
เรามีแนวทางเดียวกันอยู่แล้ว ก็คือเรื่องของการดูแลคุณภาพลำไย
ครับ
นะเอาลำไยเป็นตัวตั้งก่อนนะครับ เพราะลำไยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของภาคเหนือของเรา
ครับ
ที่เรามีความมุ่งมั่นที่จะให้เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่ง ในลำดับต่อไป
ครับ
เราถึง สนับสนุนผู้ที่เป็น เกษตรกรผู้ปลูกลำไยเป็นหลักนะครับ เครือข่ายในขณะนี้นั้นเขาก็พร้อมนะครับที่จะดำเนินการ เดินไปข้างหน้าด้วยกัน
ครับ
การเดินไปในข้างหน้านี้ด้วยความมั่นคงในอุดมการณ์ของเราอยู่ 2-3 ข้ออย่างที่ทางท่านเลขาได้นำเสนอไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับ สำหรับสอกนี่มันแต่งตั้งยังไงนั้นก็ต้องอ้างพรบ รัฐธรรมนูญนะมาตรา 4 มาตรา 42 เอาเราตั้งขึ้นมาตาม
ครับ
เหตุและผลที่เราดำเนินการมาเป็นภาคประชาชน
ครับ
นะครับภาคประชาชนนี่ก็คือเราดำเนินการกันให้ถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างนั่นก็คือ เรามี อาการเปิด ให้สอกทุกสอกที่ว่าเนี่ยนะครับมาขึ้นทะเบียนก่อน
ครับ
อันดับแรกนะครับ
ครับผม
พอขึ้นทะเบียนปรากฏว่าครั้งแรกสุดเนี่ยมีด้วยกันอยู่ ไม่กี่สิบสอกนะฮะ ที่พร้อมที่จะขึ้นทะเบียนเป็นสอกได้
ครับ
แต่หลังจากวันที่ 5 จำได้นะครับว่าที่เราเปิดสำนักงานตรงนี้นะครับ ก็ปรากฏว่ามี สมาชิกหรือสอกที่เป็นเครือข่ายมาเพิ่มเติมณวันนั้นนะฮะ
ครับผม
ในวันที่ 5 ของเดือนอะไรนะที่ผ่านมาเดือนเมษายนนะครับเดือนเมษายนนะครับ ก็รวบรวมได้อยู่103สอกในขณะนั้น
ครับผม
ในสอก103เนี่ย เรามีชื่ออยู่หมดเลย ขึ้นเป็นทะเบียนขึ้นเป็นธรรมเนียบ
ครับ
ของสอกเรียบร้อยแล้ว ลงนามด้วยโดยประธานสอกคือท่านประธานมนพจินนา
ครับ
นะครับและก็ ท่านที่ปรึกษาใหญ่ของเราก็คือท่านอาจารย์สมศักดิ์ตาชัย
ครับผม
ตรงนั้นมีเลขที่ทะเบียนคุมไว้หมดถือว่าเป็นสอกโดยสมบูรณ์แบบ
ครับ
ใน103หลังจากนั้นก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น115และรออนุมัติอีก13ขณะนี้นั้นถ้าจะ รวบรวมทั้งที่ยังค้างอนุมัตินี้ด้วยก็อยู่ประมาณ128สอกนะ
ครับผม
มีสมาชิกทั้งหมดอยู่ไม่น้อยกว่า
ครับ
50,000 คนนะครับพื้นที่นั้น 700,000 กว่าไร่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้รวบรวมมาแล้วเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ปลูกลำไยกันหมดก็กระจายกันไป
ครับ
ในทั่ว8จังหวัดภาคเหนือ หลังจากนี้นั้นเราก็ขอเชิญชวนแล้วครับ
ครับ
ว่าถ้าหากว่าสอกไหนหรือกลุ่มเกษตรกรกลุ่มไหน ที่ปลูกลำไยและสนใจที่จะมาร่วมเครือข่ายของเราเป็นสอก
ครับ
ก็เชิญสมัครได้
ครับ
นะครับสมัครได้ที่สำนักงานสอกของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ตั้งก็ ตำบลขุนคง อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
โดยมีท่านเลขาของเรานะครับก็คือท่านสง่ามังคละเป็นผู้รับผิดชอบในการรวบรวมข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็นี้เป็นเรื่องของที่มาที่ไปของเครือข่าย
ครับ
ครับก็แสดงความยินดีด้วยสำหรับ สอกที่ต่อไปนี้นะครับถ้าหากว่าเรา มีความเข้มแข็งกัน
ครับ
มากขึ้นอย่างที่เราเห็นกันอยู่ปัจจุบันนี้นั้น คาดว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับ ในส่วนของสอกของเรานั้นอนาคตต่อไปอีกไม่นานนี้นะครับเราก็คงจะเห็นหลายๆอย่าง ที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องทางเกษตรกรโดยเฉพาะผู้ปลูกลำไยนี้ด้วยครับครับ
ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับผม
ขอถามอีกนิดหนึ่งถ้าสมมุติว่าจังหวัดสระแก้วจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดจันทบุรีเขาอยากเป็นสมาชิกด้วย เราจะอนุญาตเราจะอนุมัติให้เขาสมัครได้ไหมครับ
ครับผมสำหรับภาคอื่นๆที่เรามองอยู่เนี่ยเราไม่ได้เฉพาะจังหวัดภาคเหนือนะนั้นเรานำร่องก่อนเท่านั้นเอง
ครับ
ในภาคเหนือนี่นะ แต่ที่ถามว่าจังหวัดในภาคอีสานก็ดีในภาคอื่นๆก็ดี
ครับ
ถ้าหากมีการปลูกลำไย
ครับ
และสามารถที่จะมีอุดมการณ์เดียวกันมีแนวคิดแนวทางเดียวกัน
ครับ
มีวิสัยทัศน์การมุมมองที่จะผลักดันใน นโยบายต่างๆของเราได้ให้เกิดสัมฤทธิ์ผลเนี่ย
ครับ
เรายินดีครับ
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามแม้แต่จันทบุรีที่เขาขึ้นชื่อเรื่องของการปลูกลำไยนะ
ครับเขาทำลำไยคุณภาพ
ก็ถือว่ามาร่วมได้นะครับ
ครับ เพราะว่ามันมีเพื่อนๆแถวภาคตะวันออกสอบถามเข้ามาเหมือนกันเขาก็รอฟังความคืบหน้าของเราเหมือนกันว่าเราจะเดินไปถึงไหน ถ้าเราสำเร็จในขั้นหนึ่งสมมุติว่าได้ระเบียบสำนักนายก เขาจะเข้ามาในกลุ่มของเราเยอะมาก ครับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากนะครับที่ให้เกียรติครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับยินดีครับผมสวัสดีครับ